ถ้าพร้อมแล้วค่ะทุกท่านคะในลำดับการแรกนะคะดิฉันอุมาพรรัชตะวัฒนกุลนะคะขอสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะและก็ต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมของเรากับพิธีการส่งมอบการฟื้นฟูอนุรักษ์ชายหาดจอมเทียนเพื่อประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวภายใต้ชื่อคมนาคมส่งยิ้มเจ้าท่าสร้างสุขมอบหาดทรายสวยสู่ประชาชนแอทชายหาดจอมเทียนค่ะ
วันนี้ผมทวีศักดิ์ อนันตพันธ์ ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านดรมณพรเจริญศรีนะครับให้มาเป็นประธานในพิธีวันในวันนี้ จากนโยบายของรัฐบาลนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะครับได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคมและกรมเจ้าท่า เดินหน้าสานต่อความสำเร็จ เพื่อพลิกฟื้นชายหาดท่องเที่ยวในที่ต่างๆให้กลับมาสวยงาม ซึ่งจะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีอีกทั้งเป็นการรองรับนโยบายคณะคมนาคมเพื่อความอุดมสุขของประชาชนของท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม จึงได้เร่งรัดผลักดันให้กรมเจ้าท่าจัดทำแผนการพัฒนาชายฝั่ง ทะเลนะครับด้วยการเสริมชายหาด เพื่อแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งฟื้นฟูอนุรักษ์พื้นที่แหล่งท่องเที่ยวสร้างรายได้และส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากรมเจ้าท่าได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง และสนับสนุนการท่องเที่ยวของประเทศโดยทำการเสริมทรายหาดเสริมทรายในพื้นที่ชายหาดจอมเทียน ซึ่งเป็นโครงการที่สองต่อจากชายหาดพัทยา เพื่อฟื้นฟูอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันสร้างความหลากหลายด้านการท่องเที่ยวและการสร้างความการเจริญเติบโต บนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและสามารถสร้างมาตรการควบคุมผลกระทบที่เกิดขึ้นให้น้อยที่สุด เป็นไปตามมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับของสังคมโดยทั่วไป กระทรวงคมนาคมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญเชิงประจักษ์จากการฟื้นฟู ชายหาดนะครับพัทยาและต่อเนื่องมาจนถึงชายหาดจอมเทียนแห่งนี้ที่กรมเจ้าท่าได้ดำเนินการจนส่งผลให้เกิดคุณค่าด้านจิตใจ และเพิ่มพูนมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งในด้านการฟื้นฟูอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลส่งเสริมการท่องเที่ยวและธุรกิจ ให้กลับมาคึกคักพร้อมสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ ผมขอขอบคุณผู้บริหารและบุคลากรของกรมเจ้าท่ารวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนที่เกี่ยวข้องที่ได้ดำเนินการโครงการเสริมชายหาด และจัดกิจกรรมเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่พี่น้องประชาชน ในครั้งนี้ เพื่อส่งมอบความสุข สร้างรอยยิ้ม ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนในชาติ ตามนโยบายคมนาคมเพื่อความอุดมสุขของประชาชน และราชรถยิ้ม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรม คมนาคมส่งยิ้ม เจ้าท่าสร้างสุข มอบหาดทรายสวยสู่ประชาชน แอด ชายหาดจอมเทียนอย่างเป็นทางการณบัดนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ท่านทวีศักดิ์มัคคพันธ์นะคะท่านที่ประชาชนพร้อมนะคะ ทุกท่านพร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วช่วยนับเขาดาวถอยหลังให้พร้อมๆกันหน่อยนะคะ สาม สอง หนึ่ง ส่งมอบเลยค่ะ ส่งมอบเรียบร้อยแล้วปรบมือดังๆกันเลยค่ะ คมนาคมส่งยิ้มเจ้าท่าสร้างสุขมอบหาดทรายสวยสู่ประชาชน แอดชายหาดจอมเทียนค่ะ